ครับสวัสดีนักลงทุนครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 17 เดือนมกราคมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ VT Market ครับกับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You ชวนเพื่อนของคุณภายใต้ลิงก์การแนะนำของคุณนะครับรับทันที 50 US ดอลลาร์ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนครับสรุปข่าวเช้ากับกระผมคูเปาในช่วงเช้าวันนี้นะครับโดยภาพรวมแล้วสกุลเงินหลักของเราที่มีความเสี่ยงก็ยังคงขยับปรับตัวสู่บริเวณที่หน้าของตารางนะครับในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมากระผมได้รับคำถามครับว่าเอ๊ะคุณครับเหตุการณ์สึนามิที่จะเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะส่งผลกระทบอะไรกับสกุลเงินเยนทำให้มีการปรับตัวอ่อนค่าหรือไม่นะครับซึ่งจริงๆแล้วเหตุการณ์ดังกล่าวเหล่านี้เนี่ยมันจะมีหลักพื้นฐานตรงที่ว่าเราจะต้องดูก่อนว่ามันจะกระทบกับเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหนนะครับมันถึงจะส่งผลกระทบต่อสกุลเงินทีนี้ก็มีการรายงานข่าวมาครับว่าทางรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยได้ประกาศยกเลิกการเตือนภัยการเกิดสึนามิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากมีเหตุการณ์การปะทุของภูเขาไฟใต้น้ำที่ตองกาพร้อมทั้งนะครับทางรัฐบาลของนิวซีแลนด์กับทางประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังกล่าวอีกนะครับว่าเดี๋ยวจะให้การช่วยเหลือโดยการส่งเครื่องบินไปนะครับโดยการส่งเรือไปตรงนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปครับทุกท่าน แต่ว่าสถานการณ์คือไม่ได้มีอะไรนะครับยังไม่ได้ส่งผลกระทบกับสกุลเงินหลักของเราครับทางด้านของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาแถบๆชายฝั่งก็บอกเหมือนกันว่าไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับตอนนี้สถานการณ์เนี่ยควบคุมได้เป็นที่เรียบร้อยไปดูกันที่ข่าวสารนอกตารางกันเลยดีกว่าครับในช่วงของวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับมีการออกมาคอมเมนต์ของ ECB ครับเป็นบอร์ดคณะกรรมการคุณอิสเบลเธอได้ออกมาเตือนว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสกุลเงินยูโรเนี่ยมันอาจจะส่งผลทำให้เกิดการชะลอตัวของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ ถามต่อว่าเกิดจากอะไรครับเธอได้ออกมากล่าวไว้นะครับนักทุนว่าถ้าหากว่าเงินเฟ้อมันมีการปรับตัวลดลงต่ำกว่า 2% เนี่ยแล้วเราเกิดไปปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะมีปัญหานะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยฟื้นตัวได้ค่อนข้างยากแต่ก็มีความเป็นไปได้ที่เราควรจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเหมือนกันหากว่าตัวเลข CPI เนี่ยมันมีการปรับตัวสูงเกินกว่า 2% นี่คือในสหภาพยุโรปนะครับหรือว่า ECB ทีนี้ก็เลยเกิดการตั้งคำถามกันครับว่าเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นใน ECB ในตอนนี้เนี่ยซึ่งมันเกินจากเป้าหมายที่ 2% ไปอยู่แล้วนะครับมันจะเป็นอะไรแค่ชั่วคราวจริงหรือเปล่าตัวนี้ก็ต้องจับตาดูนะครับเพราะว่าเสียงส่วนใหญ่หากมองว่าอัตราเงินเฟ้อยังคงมีการปรับตัวสูงขึ้นแบบนี้เนี่ยการขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็คงจะเป็นไปตามกลไกตลาดครับ ในสัปดาห์นี้นะครับประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ประธานาธิบดีของขออภัยครับนายกรัฐมนตรีของประเทศญี่ปุ่นจะมาพบปะกันนะครับในสัปดาห์นี้แต่ว่ายังไม่มีการแจ้งในส่วนของตัวหัวข้อแล้วก็ระยะเวลาครับตรงนี้ต้องจับตาดูเลยครับส่วนสกุลเงิน UJ นะครับทางด้านของสำนักข่าวนะครับให้จับตาดูนะครับทุกท่านว่าเกี่ยวกับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนี้เนี่ยที่เคยมีข่าวทำให้สกุลเงินเยนแข็งในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยช่วงวันจันทร์กับวันอังคารนี้เนี่ยจะมีการปรับตัวแข็งค่าต่อหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นเรื่องการประชุมของทั้งสองผู้นำใน2ประเทศนี้สำนักข่าวแจ้งจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับตัว UJ ครับ ข่าวต่อมาครับนักลงทุน Goldman Sachs นะครับปรับคาดการณ์การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของสหรัฐเหลืออยู่เพียง 3.4% ในปี 2022 ซึ่งก็เรียกได้เลยว่ามีการปรับลดลงเนี่ย ลึกพอสมควรนะครับจากระดับเดิมที่คาดว่าจะเติบโตนะครับนักลงทุนอยู่ที่ ขออภัยครับเขาไม่ได้ให้ตัวเลขก่อนหน้านี้มาแต่ให้ตัวเลขเนี่ยในปี 2021 ก็คือ 5-6% ก็คือผ่านไปแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวเลขปี 2022 เนี่ยจะเหลือเพียงแค่ 3.4% เพราะว่าได้รับผลกระทบนะฮะจากในส่วนของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนแล้วก็ความคาดหวังเกี่ยวกับการชะลอตัวของมาตรการกระตุ้นทางภาครัฐตรงนี้ก็เลยส่งผลกระทบทำให้เศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยอาจจะฟื้นตัวได้ค่อนข้างยากและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดครับสวัสดีครับ